ยินดีต้อนรับสู่ BrightSteps ซีรีส์ชีวิตประจำวันที่เราไม่เคยสังเกต
ที่จะพาเราไปดูเรื่องเล็กๆ รอบตัว
ที่จริง ๆ แล้วอาจสอนเรื่องใหญ่ในชีวิตเราได้มากกว่าที่คิด
วันนี้เรามาพร้อมกับคำถามที่บาดลึกในใจของใครหลาย ๆ คนค่ะ เป็นคำถามที่ว่าเราก็พยายามแล้วตั้งใจมาก ๆ นะ แต่ทำไมถึงยังไม่ประสบความสำเร็จสักที
โห คำถามนี้ผมว่ามันจี้จุดโดนใจคนทำงาน คนสร้างตัว หรือแม้แต่คนทำตามความฝันหลายคนเลยนะครับ เพราะเรามักจะถูกสอนมาว่า ขยันแล้วจะรวย พยายามแล้วจะสำเร็จ แต่พอทำจริง อ้าวทำไมมันไม่เป็นแบบนั้นล่ะ
นั่นสิคะ บางทีก็รู้สึกท้อแท้เนาะว่าเราทุ่มไปหมดหน้าตัก ทั้งแรงกาย แรงใจ แรงเงิน แต่ผลลัพธ์มันสวนทาง เหมือนวิ่งมาราธอนมาครึ่งทางแล้วป้ายบอกว่า จุดเริ่มต้นอยู่ข้างหลังคุณ
ผมว่าความรู้สึกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะเรามักจะมีความเชื่อฝังหัวว่า ถ้าเราทุ่มเทมากพอ ผลลัพธ์ที่ดีต้องตามมาทันที แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นเส้นตรงแบบนั้นเสมอไปครับ
ใช่ค่ะ บางทีเราก็ลืมไปว่าความสำเร็จมันไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายแล้วก็พุ่งชนอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของระบบและกระบวนการที่เราสร้างขึ้นมา เหมือนในหนังสือ Atomic Habits ที่บอกว่าเป้าหมายไม่สำคัญเท่าระบบ คือถ้าไม่มีระบบที่ดีมาหนุนหลัง การตั้งเป้าใหญ่แค่ไหนก็อาจจะไปไม่ถึงก็ได้
เหมือนกับที่เราตั้งใจจะออกกำลังกายให้ผอมในหนึ่งเดือน แต่ลืมไปว่าเราต้องมีระบบการกิน การนอน การพักผ่อนที่ดีด้วย ไม่ใช่แค่ไปวิ่ง สิบ กิโลเมตรวันเดียวแล้วหวังผลเลย
ใช่ค่ะ สุดท้ายก็ไปไม่ถึงเป้าหมายแถมเจ็บตัวอีก ซึ่งมันก็พาเราไปสู่คำถามที่ว่า เราแค่ทำงานหนัก หรือเราทำงานฉลาดด้วย
นี่แหละประเด็นสำคัญ บางทีเราก็ทุ่มเทผิดจุด เหมือนที่เราเคยคุยกันใน The Leader Who Had No Title ว่า เหยื่อมักจะบ่นถึงปัญหา แต่ผู้นำจะเสนอทางแก้ เราอาจจะจมอยู่กับปัญหามากเกินไป จนลืมไปว่าเรากำลังพยายามแก้ปัญหาที่ผิด หรือใช้กลยุทธ์ที่ไม่ถูกทาง
และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของความอดทน และความพากเพียรหรือที่เรียกว่า grit ในหนังสือของ Angela Duckworth เลยค่ะ เธอพูดไว้เลยว่า ความตื่นเต้นเริ่มต้นใครก็มีได้ แต่ความอดทนทำต่อไม่มีใครอยากได้มาเท่าไหร่เลย
ซึ่งมันเป็นเหมือนการวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่งแข่งร้อยเมตร เราต้องมีใจที่รักและมุ่งมั่นกับเป้าหมายระยะยาวจริง ๆ แม้จะเจออุปสรรคซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ตาม
แล้วระหว่างทางมันก็จะมีช่วงที่เรียกว่า the dip หรือจุดต่ำสุดที่ชวนให้ท้อใจค่ะ บางทีเราทำมาตั้งเยอะแล้ว แต่ยังไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลย ซึ่งถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้ นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนของความสำเร็จ
เหมือนที่แอนนาจากหนังสือ The Leader Who Had No Title เคยพูดถึง The Multiplier Effect นะครับว่าการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆในทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไปจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง บางทีเราอาจจะมองหาการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกินไป จนมองข้ามก้าวเล็กที่เราทำได้ในทุกวัน
ใช่ค่ะ นอกจากเรื่องของวิธีการและเวลาแล้ว อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่มักจะเป็นตัวขัดขวางความสำเร็จของเราก็คือ mindset หรือกรอบความคิดภายในตัวเราเองนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ เหมือนที่แคโรลดูเวกเขียนไว้ในหนังสือ Mindset the New Psychology of Success เรื่อง Fixed Mindset กับ Growth Mindset นะครับ ถ้าเรามีความเชื่อว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้น หรือฉันทำไม่ได้หรอก มันก็จะเป็นกำแพงที่กั้นเราไว้ไม่ให้ไปถึงไหนเลย
เพราะความคิดของเรามันสร้างความจริงให้เราค่ะ ถ้าเราเชื่อว่าเราไม่เก่งพอ ไม่คู่ควร หรือไม่สามารถทำได้ สุดท้ายพฤติกรรมของเราก็จะสอดคล้องกับความเชื่อนั้นไปเอง
และที่น่ากลัวกว่าความกลัวความล้มเหลว คือความกลัวความสำเร็จที่ใหญ่เกินฝัน หรือบางทีเราก็แค่กลัวการล้มเหลวเฉยๆ ซึ่งนักแล่แปรธาตุในหนังสือ The Alchemist เคยพูดไว้ว่า สิ่งเดียวที่ทำให้ความฝันไม่เป็นไปได้คือความกลัวความล้มเหลว
ซึ่งพอเราติดอยู่ในกรอบความคิดแบบนี้ เราก็จะเริ่มโทษสิ่งต่างๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย เศรษฐกิจ หรือแม้แต่ดวงชะตา เพื่อปลอบใจตัวเองว่าที่เราไม่สำเร็จไม่ใช่ความผิดเรา
ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการกลับมารักตัวเองและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองอีกครั้งนะครับ เหมือนที่เจษในหนังสือ The Leader Who Had No Title บอกว่า คุณเกิดมาสุดยอด จงยอมรับความจริงนั้นซะ ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าเราเก่ง แค่เราเชื่อมั่นในตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องหยุดพูดร้ายกับตัวเองด้วยนะ เพราะคำพูดในหัวของเรามันมีพลังมาก มันเหมือนกับการที่เราเดินเข้าไปหน้ากระจก แล้วพูดว่า เธอไม่เก่งหรอก เธอทำไม่ได้หรอก ซ้ำๆทุกวัน แล้วจะเอาพลังที่ไหนไปสู้กับโลกภายนอกล่ะคะ
สรุปแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าพยายามและตั้งใจมากๆแล้ว แต่ยังไม่สำเร็จสักที ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหยุด เพื่อทบทวนครับ
ทบทวนว่าเป้าหมายที่เรากำลังวิ่งตามนั้น ใช่สำหรับเราจริง ๆ หรือเปล่า วิธีการที่เราใช้มันถูกต้องและมีประสิทธิภาพพอไหม mindset ภายในตัวเรากำลังขัดขวางเราอยู่หรือเปล่า และเราให้เวลาตัวเองนานพอหรือยัง
อย่ากลัวที่จะลองเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับ ลองเปลี่ยนวิธีคิด ลองหา feedback จากคนอื่น หรือแม้แต่ลองไปหาที่ปรึกษาที่เคยผ่านจุดนี้มาก่อนแล้วก็ได้ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าลืมที่จะชื่นชมตัวเองในทุกก้าวเล็ก ๆ ที่คุณทำได้ด้วยนะคะ เพราะทุกก้าวมีความหมาย การเดินทางสู่ความสำเร็จมันไม่ใช่เส้นชัยปลายทาง แต่มันคือประสบการณ์ตลอดเส้นทางต่างหาก ที่จะหล่อหลอมให้เราเติบโต และเป็นเราในวันนี้ เหมือนที่ซันดิอาโกค้นพบว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่แค่ปลายทาง แต่มันอยู่ในทุกย่างก้าวของการเดินทาง
คุณไม่ได้ล้มเหลวหรอกครับ คุณแค่กำลังเรียนรู้ และกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จในแบบของคุณเองมากขึ้นเรื่อยๆต่างหากครับ
ขอให้ทุกคนไม่ท้อและก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงด้วย BrightSteps ของตัวเองนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ
บางครั้งคำตอบของชีวิตไม่ได้อยู่ในคำถามยากๆ
แต่อยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่เราเจอทุกวัน
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ในซีรีส์ชีวิตประจำวันที่เราไม่เคยสังเกต สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ